ที่ผ่านมาคือว่าเวลาซ้อมก็จะซ้อมกันแบบโซโล่กีตาร์ไล่สเกลอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ามันโชคดีตอนโชคดีอย่างนึงคือก่อนที่จะรู้ว่าต้องตัดคอนเสิร์ตเนี้ยผมกำลังแบบ เรียกว่าหลงไหลแบบชอบพอดีในด้านแบบในด้านอากีตาร์อะคูสติกไม่ว่าจะเป็นทอมมี่เอมานูเอล แอนดี้แมคคีฟโดยเฉพาะจอห์นเมเยอร์ที่กำลังแบบชอบมากแล้วพอตูนมาบอกว่า เนี่ยแหละเราจะเล่นกันแบบอะคูสติกเข้าทางกันตอนแรกคือตื่นเต้นอยากเล่นแต่พอคิดไปคิดมาอีกเฮ้ยเอาเอาละ งานเข้า
งานเข้า เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเมื่อกี้มันทำอะไรโอเค เห็นไหมฮะคือเขาเป็นคนที่ต้องให้จังหวะตลอดเวลานะฮะแค่แนะนำตัวนี่ก็เริ่มมีการให้จังหวะแล้วนะครับ ปกติเราเห็นคุณชัดเนี่ยอยู่บนเวทีก็ตีแบบไม่มียั้งนะฮะตีกลองดังมากพอมาเป็นอะคูสติกคอนเสิร์ตมันตีเบาลงไหมพี่ชัดเปลี่ยนวิธีการตีไหม
ก็เปลี่ยน วิธีครับก็ใช้ไม้
แต่ก่อนใช้อะไร แต่ก่อนคุณใช้อะไรตี
เออยังพูดไม่จบพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช้ไม้ทูบมาไม้ทูบ
อ๋อเขาเรียกว่าไม้ทู่
ไม้ทูบไม้ทูบ
ลักษณะมันเป็นเหมือน
คือเหมือน
ไม้เล็กๆหลายๆอัน
คือเหมือนตะเกียบอะครับเล็กกว่าตะเกียบแล้วเอามามัดรวมกัน
อ่า อ๋อแต่ไม่ได้เป็นทูบจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเค ลองบอกมาสิฮะใครเล่นผิดเยอะสุดฮะ
เด็กชายชัด คือมันไม่มันไม่ใช่คำว่าผิดแต่ว่ามัน
อ่าโอเค
มันอยู่ในขั้นตอนของการเรียบเรียงซึ่งเป็นการลอง
อืม
เราให้เลือกวิธีที่ดีที่สุดพอดีเราลองกันเยอะไปหน่อยเราลองกันหลายสาขา พี่ชัดเขาก็เลยไปจำสลับกันอย่างเงี้ย
หรือบางทีพี่ชัดเขานำเสนอวิธีใหม่แต่ไม่ได้บอกเพื่อนก่อน
อะไรอย่างนั้น มันใหม่เกินไป
แต่แต่ในที่สุดมันก็ลงตัวนะฮะค่อยๆทยอยลงตัว
ลงตัวครับลงตัวซึ่งบางทีไอ้ที่พี่ชัดตีแล้วมันมันพลิกแพลงมามันกลับกลายเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแบบเฮ้ยพี่
อืม อ่ากลายเป็นของใหม่เอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยอ่า
เอาแบบเนี้ยเออจำไม่ได้วะ
จะเป็นเปียโนอะคูสติกเป็น upright เปียโนเปียโนไม้ครับซึ่งจะมีครับผมวิธีการเล่นก็จะแตกต่างกับกับกับการเล่นใน
เป็นเปียโนจริงๆอ่า
original โดยสิ้นเชิงครับผม ครับ
ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพี่โอมเนี่ยนะยังทำหน้าที่ที่สำคัญด้วยนะครับคือเป็นคอรัสแต่ว่าไม่ใช่คอรัสธรรมดานะทำหน้าที่เป็นคอรัสหญิงอีกด้วย อันนี้จริงหรือเปล่าจริงเท็จอย่างไรครับ ผมว่าเดี๋ยวลองฟังดีกว่าว่าที่ผมพูดเนี่ยมันมันผิดจากความจริงหรือไม่อย่างไรนะ
คือคือคือมี
ครับครับ
พี่พี่ยอดมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพี่พี่โอมอยู่เรื่องหนึ่งคืออะไรนะเรื่อง
ยังไงครับพี่ยอดครับ
เคยมีคนคน
ก็คือผมตอนนั้นไปเล่นที่ที่ที่ร้านที่ร้านหนึ่งก็พอเล่นเสร็จปุ๊บก็จะเหมือนมีแบบเด็กๆเขามารอแล้วก็เขานั้นเป็นเพื่อนเก่าพี่โอมเขาก็เข้ามาอย่างภาคภูมิใจมาก โอ้โหแต่ก่อนเนี่ยโอมเนี่ยร้องร้องในที่ดาวเหมือนแผ่นมาก ผมแบบอืมแล้วครับตอนแรกนึกว่าจะบอกโหเล่นหรือร้องสไตล์แบบใครแบบนี่บอกโอ้โหร้องนาทีดาเป๊ะมากเลยเลยก่อน
ถึงว่าคือตอนตอนเริ่มพูดคุยกันถึงคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับผมก็คุยกับตูนว่าแบบเออมันเป็นงานแบบนี้มันต้องการคอรัสหญิงมายืนเรียงกันพี่ตูนก็แบบไม่สนใจเลยนะฮะไม่เคยรู้สึกว่าจำเป็นต้องมีคอรัสหญิงเลยเมื่อได้ดูซ้อมก็อ๋อ โอเค
เพราะผมมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว โอ้โหนี่พี่ออฟใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ยังดูหลวมเลยนะฮะ
แพ้ยา แพ้ยา
โอเคอ่ะ อ้าวพี่กบมาแล้วนะครับโอเคครับก็หลายคนคงพอจะได้เห็นวงดนตรีแบบครบวงแบบนี้เริ่มโชว์ตามที่ต่างๆที่ละนิดที่ละหน่อยแล้วก็คงสงสัยนะว่าโอ้โหพี่ออฟพี่กบนี่มาร่วมอยู่ในวงบอดี้สแลมด้วยแล้วนะครับจริงๆก็คือในวันงานจริงๆเนี่ยนะครับในคอนเสิร์ตจริงทั้งสองท่านนี้ก็จะ ร่วมแสดงกับบอดี้สแลมตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายเลยพี่กบมารับหน้าที่เป็นมือ percussion ฮะนี่โอ้โหดูเครื่องซะก่อนนะฮะ ซึ่งพี่กบเริ่มเล่น percussion มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อืม เดือนเดือนเดือนที่แล้ว แต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้บอดี้สแลมครับก็ถ้าตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกของเขาครับก็จะเห็นในปก จะเขียนว่าจะมีตำแหน่งหนึ่งที่เขียนว่า percussion
อืม
โดยแหลมสองหลึง
แหลมสองหลึง
นั่นคือผมเองครับ
โอ้โหนี่เปิดเผยตัวครั้งเป็นครั้งแรกบอกเลยคุณแหลมสองหลึงนะฮะ
ใช่
เราทัวร์คอนเสิร์ตมาเกือบสิบปีเรา ไม่เคย ที่จะทำอะไรแบบนี้มาก่อน อย่างแรกเลยผมคิดว่ามันเป็นความที่เราไม่เคยเนี่ยแหละมันเหมือนเป็นเวทีแรก ของพวกเรา แล้วก็ ในเวทีแรกเนี่ยผมคิดว่ามันมีมันมีพลังแฝงมันมีพลังความอยากมันมีพลังของ ของความพิเศษเกิดขึ้นเสมอผมย้อนกลับไปเวทีแรกที่ผมได้ได้เล่นในฐานะวงดนตรีในฐานะบอดี้สแลม มันมีความพิเศษของมันซ่อนอยู่แล้วผมคิดว่าความเป็นครั้งแรก ความเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมันคงมันคง มีอะไรที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นแล้วผมคงคิดว่า ผมไม่คาดหวังที่จะเจออะไร แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ทุกคนน่าจะมีความสุขด้วยกันได้ ร้องเพลงที่ทุกคนเคยชอบที่ทุกคน มีประวัติศาสตร์มีประสบการณ์ร่วมกันมาเกือบสิบปีกับวงดนตรีวงหนึ่งก็คิดว่าถ้า ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Bodyslam ก็ ไม่ได้ขอร้องให้ไปแต่ไม่อยากให้พลาดแล้วก็เจอกันวันนั้น สี่ ห้า หก พฤศจิกายน
ขอเสียงปรบมือให้กับบอดี้สแลมด้วยครับ
คำง่ายๆที่เธอใช้บอกกับฉันรู้ไว้ด้วยว่าความหมายของมันสำคัญแค่ไหน เธอ บ้างตา อยู่ในหน้า บี เพลงที่สามแต่ถ้าใคร มีฐานะหน่อยได้ซื้อเป็นซีดี เพลงนี้จะอยู่ใน ลำดับที่แปดครับผมเพลงนี้ชื่อว่าห้ามใจ คนเราคงพบเวลาจากแค่นี้ใช่ไหมในเมื่อทางทุกทางที่มี คำทุกคำที่ดีมันหมดความหมาย โอ้ ในเมื่อใจ ของเธอไม่มี มันไม่มีวิธีจะทำเท่าไร ในวันนี้มันคงสายไป ที่จะไม่ เมื่อเธอไม่ ก็ได้แต่บอกและสั่งตัวเองให้คอยห้ามใจ ไม่ให้เรา ร้อง แต่บางทีควรจะคุมจังหวะด้วย บางทีการตบมืออะไรที่มันเร็วไป มันจะทำให้พวกเราสับสน ผมเจอบ่อยตลอดสิบปีที่ผ่านมาเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ตบมือทีไร มันเกิดความสับสนครับผม วันนั้นเราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันด้วยเรื่องการตบมือเข้าจังหวะครับผม นะ โอเคตามผมมา อ่าดูพี่ปิ๊ดเป็นตัวอย่างนะครับ ปิ๊ดนี่จะเป็นคนที่เป๊ะที่สุดในวงแล้วนะ ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ก็รักใครมาแล้ว ห้าหกครั้งจะช้ำมากกี่หน เมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหน จะได้ใจจากใครสักที แค่อยากเป็นคนที่ถูกรัก แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่า เอาความรักมาให้ มีใครบ้างไหม สักคน